สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งคอกงัวของน้าจ้า คอกงัวที่ได้มาตรฐานนะจ้า เพิ่นเฮ็ดอยู่ในบ้านจ้า คอกงัวเพิ่น เพิ่นเลี้ยงงัวหลายโตอยู่จ้า อันนี้ก็ให้เบิ่งคอกงัวเพิ่น มีแนวห้อยให้งัวกินเฟืองนะจ้า นี่ก็มีประตูเปิดเด้ คอกเพิ่นมีประตูเปิดให้งัวเข้า งัวออกได้ง่ายจ้ะ นี่ก็พาไปเบิ่งนำกันจ้ะ อันนี้โรงเก็บเฟืองเพิ่น เก็บเฟืองเก็บแกบ เฟืองเพิ่นก็เอาไว้เป็นหมื่นก้อนพู้นหรือใดบุจ้ะ
สิพามาเบิ่งว่างัวเพิ่นมีแต่โตงามๆ ตัวใหญ่ๆ จ้ะ เพิ่นก็ปล่อยจั่งซี้ล่ะเนาะ ปล่อยใส่ลวดไว้ ยามนั้นก็เอามาให้ขึ้นมาเนาะ กินเน้นหัวอาหารจักหน่อย มันหลายโต งัวน้อยเพิ่นมีแต่โตงามเด้นี่จ้ะ โตมันแดงงามๆ ใหญ่ไวๆ นี่จ้ะ ไปเบิ่งนำกันเด้อ มันมีจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันม่วนอยู่นี่ห้า ตัวใหญ่คักนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แม่ใหญ่แม่อ้วนดีคัก นี่ มึงติล่ะ มีแต่ตัวแข็งๆ ตันๆ เอ้ย นี่ล่ะ พู้นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แข็งๆ มาเบิ่งมาชมได้เด้อจ้า อยู่นี่พาเพิ่นอยากขาย งัวเพิ่นมีแต่ตัวงาม งัวน้อยก็ได้ อันนี้ม่วนนี่เป็นงัวน้อยเด้ ออกรุ่นเดียวกันเด้นี่ แต่ว่าใหญ่ล่ะ ประมาณจักเดือนนอนี่เนาะ มีแต่ตัวหนาๆ หนังหนาๆ อยากมาเล่นนำ มันพากันขึ้นมากินน้ำ อันนี้หูเพิ่นสอย เพิ่นป้ายเขาหรือเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วนี่ ไปถืกลวดหนามคักๆ นี่ เบิ่งเบิ่งมา มาพี้ มาพี้ จ้ะ อันนี้ตัวผู้ อันนี้งัวผู้ ตัวแม่นั่นลูกกัน KF บ่นอ KF31 บ่นอ จำบ่ได้ ว่าแม่นๆ ลูก KF31 ล่ะจ้ะ ตัวนี้อ้วนคัก มี KF31 แล้วก็มี SK520 อยู่นี่ ลูกงัวเพิ่น หนาคักจ้านี่ เอ้ย อีหล่า อีหล่าคือหนาแท้อีหล่า ไงพู้น สีก็แดงงาม ซ้ำดีเป็นดี แต่มันลูกตัวใดเป็นตัวใดละจ้ามันหลายตัวอันนี้คือสิแม่นแม่กับลูกเด้นี่หน้าคือกันคัก หน้าเพิ่นอยากเป็นอันนี้จักหน่อยเนาะ แต่ว่าอ้วน อ้วนงามคักเอาไปไว้เป็นแม่บอกว่าซั่นเพิ่นว่า เก็บไว้เป็นแม่บอก หลายโตจ้างัวเพิ่น มันก็ อึดหญ้าละจ้ายาม เขาแล้วจังซี่หญ้าก็บ่มีแล้วฝนบ่ตกมันแห้งมันแล้งเนาะ ก็กินเฟืองกินเล็มหญ้าหมอกไปแหละจ้า งัวบ่ว่างัวไผดอกงัวไผก็ซื้อกันละยามนี่ มันมีเงินก็ซื้อหัวอาหารแล้วให้มันกินเนาะเสริมไป อันนี้ ดอกคูณบ่นอชื่อเพิ่น ดอกคูณ ให้ลูกแล้วตัวนี้ได้ลูกแล้วเนาะ งัวแม่สาวเพิ่นซื้อมา ได้อันงัวตัว งัวบุญอัน ใบบุญก็ได้จากคอกเพิ่นนี่ล่ะจ้าเป็นงัว กำพร้า เอาไปเลี้ยงเอา เอาไปเลี้ยงอันนมผงนมหยังจนมันใหญ่ อันนั้นมองเพิ่นกำลังเฮ็ดพลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ นี่งัวเพิ่นก็จังซี่ล่ะก็มีแต่ตัว งามๆแดงๆงามๆดอกงัวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหาซื้อแต่ตัวงามๆมาไว้เป็นแม่บอก มันออกลูกมามันก็ ให้ลูกงามล่ะจ้ะ พอแม่มันงามมันก็ให้ลูกงามสมพอดีๆก็งาม ก็ลมแห้งเติบอยู่แล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ วันหยุดก็ มาเบิ่งงัวนี่ล่ะ เพิ่นย่านด้วยนะ หนาดีคักจ้ะ เฮ็ดขึ้นบึนอยู่ แต่ละตัว เอาจังไดก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอฝากช่องบ้านไร่ชัยชาญเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า